โอเค ตอนนี้กลายเป็นภารกิจหลักไปแล้วสำหรับการตื่นเช้ามาแล้วก็ ต้องอัดคลิป <laughs> ตอนนี้ก็เข้าวันที่สิบแล้วนะคะ วันที่สิบอีกสี่วันสี่วัน เออก็ ก็คือสรุปก็คือคุณป้า ไม่รู้ว่าสรุปไปหรือยังแต่ว่าสรุปอีกรอบอีกรอบก็ได้ คือป้าอีกคนนึงอ่ะเขาไม่ติดเขาไปตรวจมาแล้ว แล้วเขาก็จะไปทำงานอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอ่ะก็คิดว่า ตัวเราอ่ะ เราเองก็ไม่มั่นใจใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราอ่ะก็จะกักตัวให้ครบ คือทางทางอนามัยอ่ะ ทางอะไรวะ พวก พวก ฝ่ายหน่วยหน่วยสุขภาพของที่นี่เขาก็แนะนำมาว่าเออยังไงก็ยังไงก็กักตัวดีกว่าอะไรเงี้ยกักให้ครบจำนวนให้ครบวันแล้วก็ ก็ดูอาการตัวเองอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีไข้เหมือนเดิมแต่ว่าอุณหภูมิก็เริ่มปกติมากขึ้นเพราะว่าโดยปกติอ่ะก็จะแบบสามสิบสี่จุดหก สามสิบสี่จุดเก้าซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่มันต่ำไปเปล่า เออ ก็เหรอวะต่ำไปเลยวะคืออุณหภูมิคนปกติมันสามสิบห้า สามสิบหกไม่ใช่เหรอ แล้วก็อ่ะหรือว่ากูเป็นผีไปแล้ววะอาจจะเป็นผีไปแล้วอ่ะคือตัวเย็นไปแล้วแต่ว่าตายหรือว่าไม่รู้ตัวอาจจะกลายเป็นผีไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็แต่ก็ไม่หรอกคือจริงๆเป็นคนตัวเย็นอยู่แล้ว เป็นคนตัวแบบตัว คือไม่รู้เหมือนกันนะบางทีคนก็บอกว่าเราตัวเย็นบางทีคนก็บอกว่าเราตัวร้อนแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เพราะว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่มนุษย์ของโลกมนุษย์ไงเออแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวไป ไปอะไรอ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวค่อยค่อยออกจากบ้านอะไรเงี้ยอีกสองสามวัน อืม ตอนนี้ก็ทำอะไร ตัดคลิปนะคะ ตัดคลิปตัวเองในมือถือนะคะ <laughs> เออมีอาการอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรก็มีปวดหัวนิดหน่อย ซึ่งน่าจะเป็นการปวดหัวจากเรื่องงานจากความเครียดมากกว่า เพราะว่าเราเริ่มไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วเว้ย คือป้าเขา คือไม่รู้เล่าให้ฟังหรือยัง คือเรื่องที่ออกไปธนาคารวันหนึ่งก็คือเรื่องงานอะ คือเรื่องไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเรื่องโอนเงินค่าบ้านใช่ปะแล้วทีเนี้ยเขาก็ให้เลขบัญชีมาผิด เราก็เลยแบบว่า เอาก็ไม่ใช่ความผิดกูคนเดียววะ ทีนี้เขาก็มาเร่งเร่งเร่งเราให้เราไปตามจากแบงค์ คือภาษาเรามันก็ไม่ได้ดีขนาดคุยกับแบงค์เรื่องซีเรียสรู้เรื่องเข้าใจปะเออ ก็เลยแบบไม่อยากอยู่แล้วอะคิดว่าอาจจะหนี เออ คือ คืออาจจะหนีอาจจะแหกคุกไปแหละ เอาเข้าจริง อืม อาจจะหนีแม่งเลย เบื่อ อืม เดี๋ยวหาที่อยู่ใหม่ให้ได้ก่อน และ อีเอเจนซี่ที่นี่นะ ก็หายากมาก คือวันทั้งวันเนี่ยก็ทำอะไรก็จะเตรียมเอกสารสำหรับการต่อวีซ่า แล้วก็เตรียมเอกสารสำหรับ แล้วก็หาหาที่อยู่ใหม่ตลอดเลย ซึ่งแม่งไม่มีใครติดต่อกลับมาเลย อีเมลก็ไม่มี เอ่อ โทรศัพท์ก็ไม่โทรมา คือไม่รู้ว่าเอเจนซี่ที่นี่มันทำงานกันยังไงเว้ย เข้าใจปะแม่งไร้สาระอะ คือแบบ อยากให้คนไทยอะมาทำงานขายที่นี่มากๆเลยรู้ปะ เพราะว่าระบบบริการของเราอะแม่งดีกว่า แล้วก็ service mind ของเราแม่งดีกว่าสุดๆอะเชื่อแม่งถ้ามีคนเปิดบริษัท เอ๊ะหรือฉันจะเปิดบริษัท คือถ้ามีคนเปิดบริษัทอะแล้วเป็นคนไทยหรือคนเอเชียมาทำงานนะ รับรอง กำไรแน่นอนเรื่องบริการเรื่องอะไรพวกเนี้ย คือแบบเปิดบริษัทเอเจนซี่นะ แล้วทำแอปพลิเคชันเอง อันนี้เอาจริง จริงๆ เออไปแล้วไปตัดคลิปต่อยังไม่ได้กินข้าวนะคะ วันนี้เพราะว่า ไม่ค่อยหิวอ่ะ อืม ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ก็ตื่นแต่เช้ามาซักผ้านะคะเพราะว่าแดดจะดีตอนเช้าๆ ก็ซักผ้าเราก็ต้องใช้อุณหภูมิ หกสิบ องศาขึ้นไปเนาะเพื่อความปลอดภัยของเรา
Data คือตัว research ที่ก๊อฟส่งมาให้เราอะ
อืม
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคน
อันนี้ก็ออกแบบแอปพลิเคชัน ที่ต้องการนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า เฮ้ย อันนี้ก็เป็นแอปตึ๊ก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 เออก็ชอบทำแบบนี้แหละ เพราะว่าก็เป็นคนที่ต้องคิดเป็นภาพอะก็เลยจำเป็นต้องทำทุกอย่างออกมาเป็นภาพก่อน ไม่งั้นมันในหัวสมองมันไม่เข้าใจ แต่ก็อธิบายกับครูกับครูที่สอนแล้วครูก็เข้าใจ เพราะว่าแบบ คือที่ทำที่ที่ คือตอนแรกก็ก็เขาก็ชวนเรียนนั่นแหละ เพื่อนก็ชวนเรียนผู้ชายก็ชวนเรียนทำแอปพลิเคชันใช่ปะทีนี้ตอนแรกก็ไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะมันไม่ค่อยเข้าหัวมันเป็นเรื่อง logic อะในสมองไม่ค่อยมี logic ในสมองมีแต่ emotion อะเออ แต่ทีเนี้ยก็เริ่มโมโหขึ้นมา เพราะว่าที่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง คือก๊อฟจะหาจะหาที่อยู่ใหม่ใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องนี่ มันมีปัญหาเรื่องแบบแอปพลิเคชันที่ ที่ใช้หาที่พักหาที่บ้านอะเอเจนซี่มันทำงานช้าแบบช้ามาก จนแบบ แล้วแอปพลิเคชันก็ไม่ได้ลิงก์ไปหา owner โดยตรงหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องกฎหมายด้วยก็ได้ที่แบบว่าต้องการให้มีตัวกลางสำหรับการเช่าบ้านอะไรเงี้ย แต่คือคือเอเจนซี่มันทำงานห่วยอะเข้าใจปะเราก็เลยแบบ อืม ก็เลยลองดูซิว่าถ้าเราเขียนแอปพลิเคชัน คือโดยปกติคนอาจจะเรียน basic พื้นฐานก่อนใช่ปะแต่ว่าก๊อฟอะไม่อยากเรียนอะไรพื้นฐานเพราะก๊อฟรู้สึกว่ามันไม่ useful เข้าใจปะคือถ้าเราจะเรียนอะเราก็เรียนสร้างสิ่งที่เราอยากได้เลย ดีกว่าไหม ก็เลยออกแบบ ก็เลยขอเขาบอกว่าขออย่าพึ่งอย่าพึ่งเรียน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเรียนพื้นฐาน ขอทำเรื่องนี้ก่อน ขอออกแบบสิ่งเหล่านี้ก่อนแล้วก็ ก็ค่อยไปเรียน เรียนเรียนแบบเรียนสร้างเลยได้ไหมอะเรียนสร้างของตัวเองเลยได้ไหมไม่ต้องไม่ต้องเรียนพื้นฐาน ไม่ต้องเรียนสร้างจากแบบฝึกหัดหรือไม่ต้องเรียนสร้างจากอะไรพวกนี้เออครูเขาก็โอเค เพราะฉะนั้นก็โอเค แต่ว่าเขาบอกว่ามันใช้เวลานานหน่อย ถ้าถ้าเกิดว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กบคิดมันเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่อะมันไม่ใช่แบบแบบฝึกหัดของนักเรียนแล้วอะอืม แต่ก็โอเค ก็คิดว่ามันก็ดีกว่าอย่างน้อยเราสร้างอะไรที่มันเห็นจริง จะได้รู้ไปเลยว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เออ ไม่ต้องลอง นั่นแหละตอนนี้เหนื่อยแล้วไปอาบน้ำก่อน โอเค ตอนนี้ก็ดึกแล้วแหละ ประมาณตีหนึ่ง แต่ว่าอยู่บ้านคนเดียวไง ก็เลยเปรี้ยวไง ก็ซ่าไง ก็เลยซักผ้า ซักผ้าจ้า ซักผ้านะ ซักผ้าตอนกลางคืนตอนเช้าอ่ะจะได้พอมันพอมัน ตอนเช้าก็จะได้เอาออกมาตากก็จะได้แบบว่าเจอแดดเลยอะไรอย่างนี้ใช่ปะล่ะเออ เนี่ยเห็นไหมพรทิพย์อะ วางแผนการใช้เวลาดีมากเลย เออ นั่นแหละ ทีนี้แต่ว่าก่อนนอนน่ะก็จะต้องวัดไข้ก็คือวัดไข้แล้วนะคะ ก็มี ประหลอดสำหรับวัดไข้เนาะทีเนี้ยไอตัวที่มันเป็นประหลอดอะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องประหลอดวัดไข้กัน อันนี้ก็มีประหลอดวัดไข้ ซื้อมา จากร้านจากร้านยา รู้เปล่าว่า ตอนอยู่ในคุกอะไม่เคยใช้ประหลอดวัดไข้เลย ไม่มีโอกาสได้แตะประหลอดวัดไข้เลยเพราะว่า มันเป็นของแบบหายากอะหายากมากๆอะคือแบบ ไม่มี นักโทษเนี่ยไม่ไม่มีสิทธิ์ไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์มีไว้ในครอบครองเข้าใจปะ เออแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่มีคือจริงๆแล้วมันควรจะมีไว้ให้ทุกห้องสำหรับวัดไข้ใช่ปะแต่ว่าที่ก๊อฟที่ก๊อฟเอ่อ อยู่มาก็คือเฮ้ย มันมีประหลอดวัดไข้เฉพาะที่ห้องของเด็กแล้วก็ที่สถานพยาบาลเท่านั้นก็คือห้องของเด็กที่ก๊อฟนอนด้วยเนี่ยเด็กๆก็จะมีประหลอดวัดไข้ของเด็กอะเนาะ เออ ก็ นั่นแหละแต่ว่าอยู่ที่อยู่ถ้าเป็นนักโทษคนอื่นๆก็ ไม่มีทางมีประหลอดวัดไข้นะจ๊ะ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยแบบเออก็โชคดีที่พอพอมันอยู่ข้างนอกอะอย่างน้อยเรามีโอกาสได้จับจ่ายได้ซื้อ ประหลอดวัดไข้มาวัดด้วยตัวเอง <laughs> เช็คตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าอาการถึงไหนแล้ว เออเป็นอะไรไหมป่วยหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปก็คือยังไม่ได้ป่วยนะคะยังไม่มีไข้เอ่อวัดเมื่อกี้ก็ สามสิบห้าจุดสาม อุณหภูมิก็ยังปกติอยู่เนาะ เออก็เหลือเวลาอีกสองวันนะคะก็คือวันจันทร์ก็น่าจะออกจากเกินกักตัวได้แล้วล่ะ เออ นั่นแหละ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะคะคืนนี้ก็ ฝันดีละกันจริงๆก็แบบคลิปก็ตัดดีมั่งไม่ดีมั่งเพราะว่าสับสนนะคะเพราะมันใช้สองกล้องแต่ว่าก็อยากจะ อยากจะลองทำดูอะยอดคนดูน้อยก็ไม่เป็นไรหรอกเออแต่ว่า ก็ลองดูนะคะสลับสลับกับคอนเทนต์อื่นๆนะคะคือจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าวันจันทร์ใช่ปะ ถ้าวันจันทร์เราแบบว่า ตื่นมาแล้วแบบตั้งมันตื่นพอดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอไปแล้วก็ สัมภาษณ์ตั้งอาชีวะ เออโอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
แต่มันแต่แบงก์ก็บอกมาว่าไม่ได้ใช้เงินเลยทุกอย่างเป็นงานอาสา
อ๋อมันต้องมีคนทำความสะอาดบ้านใช่ปะแล้วก็พบว่าดอก ดอกอะไรวะทิวลิปมันร่วงอะแล้ว ทำไงวะ ต้องทิ้งไหมอะคือมันไม่ใช่ของเราแต่ว่ามันเป็นของของป้าแล้วทำไงคือมันบอบบางมากเลยดูดิ แบบเนี่ยดูดิดูดิโคตรบอบบางเลยอุ้ยเห็นปะเออคือมันแบบแต่นิดเดียวอะมันก็แบบร่วงโรยแล้วอะดูดิ คือแบบดอกไม้อะไรบอบบางบอบบางอืม สวิตช์กล้วยไม้นี่ก็ไม่ได้อู้หู
That's the head of the of the website. Okay, and you have another.
อืม เราบอกว่ายังมีหลายคน บ๊ายบาย โอเคโอเคอันนี้ก็ อยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวเพราะว่าป้าเขาไปนอนบ้านลูกสาวคือเขาไม่แคร์อะไรแล้วเขาไม่แคร์แล้วว่าเขาจะติดคือเขาผลตรวจของป้าออกมาแล้วว่าเขาไม่ติดโควิดใช่ปะแต่ เขาก็ เขาก็ไม่กักตัวเพิ่มแต่ว่าก๊อฟก๊อฟคิดว่าก๊อฟต้องกักเพิ่มก๊อฟก็เลยแบบว่าหมายถึงว่าก๊อฟก๊อฟก็กักตามกำหนดระยะเวลานั่นแหละเออ แล้วก็ ก็รอดูเออ แต่คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะอุณหภูมิก็ปกติกูก็เช็คแล้ววัดไข้แล้วทุกๆอย่างก็ปกติอยู่เหมือนเดิม คิดว่าไม่น่าจะเป็นไรหรอก จะเป็นไรได้ไงเก่งขนาดนี้ เนอะ อยู่ในคุกก็รอดมาแล้วนะคะกับอีแค่โควิดทำอะไรฉันไม่ได้หรอกที่จะบอกให้นี่ วันนี้ ข้างนอกก็มืดๆ เพราะว่าไม่มีอะไรค่ะ คือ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 ก็ไม่มี ไม่มีอะไร เท่าไหร่ ชีวิต ก็กินกินทำงานทำงานแล้วก็ประชุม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  เออ พรุ่งนี้จะมีปฏิบัติการ คือวันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะคะ ที่ก๊อฟจะครบรอบของการออกจากกักตัวแล้วแต่ว่ามันก็มีเรื่องเกิดขึ้นค่ะพี่น้อง คือป้าคนที่เป็นโควิดอะกลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วป้าเขาก็บอกว่าเขาหายดีแล้ว แต่ก๊อฟก็ไม่รู้ว่าแบบ ก๊อฟควรจะ เชื่อได้แค่ไหนอะ จะอยู่กันยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย เศร้าสัส ไม่เข้าใจหายแล้วมันหายแล้วหายเลยไหมอะหรือว่ายังไงอะคือไม่รู้อะ ไม่เข้าใจอะ อืม เรารอดูกันต่อไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะ ก็ตอนนี้นะคะก็ยังไม่แน่ใจว่า สถานการณ์จะออกมาเป็นยังไงไม่แน่ใจว่า เราจะ ต้องกักตัวเพิ่มไหม แล้วก็ ไม่แน่ใจอีกหลายอย่าง จริงๆใส่ชุดนี้อีกแล้ว <laughs> เจนนี่จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลย ใส่อะไรที่มันง่ายๆ เพราะว่าวันนี้มีมีเรียนร้องเพลง แล้วก็เดี๋ยวออกไป เรื่องที่พักใหม่ เรื่องธนาคาร เรื่องวีซ่าเยอะแยะมากมายกับกอง แต่ว่า ได้ออกไปข้างนอก แบบว่ามากกว่าที่เคยออกอะ โอเค ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม ช่วงของโควิดนี้ แต่ถามว่าเหมือนกันติดคุกไหม จริงๆมนุษย์ กับเรื่องกฎระเบียบอะ คล้ายๆกัน พอเริ่มมีอะไรไม่ถูกใจก็ ก็จะสร้างกฎขึ้นมา ให้คนอื่นปฏิบัติตาม มันเป็นเรื่องของ authority แหละ เอาจริงๆ แต่ถ้าเป็นแบบเรื่องอื่นๆ มันก็ไม่เท่าไหร่ คือก็ไม่ได้รู้สึกว่าสูญเสียอิสรภาพมากมายขนาดนั้น เพราะว่า เราก็ เราก็มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีอะไรให้ทำ เรายังเดินออกไปนอกห้องได้จริงๆ แบบว่าได้ออกไปนอกห้องได้ไปเดินเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย ข้างนอกแบบว่าในบ้าน เออ หรือแบบถ้าจำเป็นจริงๆก็ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ที่คุกมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะเนาะ แต่ว่ามีป้าจอดป้าจอดมาบอกว่า ติดคุกไม่ตายแต่ติดโควิดตายเด้อ เออใช่ค่ะป้า จริง ติดโควิดตายจริงๆเนาะ ติดคุกไม่ตาย ติดโควิดตาย ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้ออื่นอีก มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ใช่ถูกต้อง <laughs> โอเค วันนี้ก๊อฟก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามดูช่วงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าแบบคนจะชอบหรือเปล่า แต่ว่าก็อยากบันทึกไว้แหละว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตอ่ะ มันมี มันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันมี โรคระบาดแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆในโลกในยุคของเราเนาะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์อื่นๆมาให้ได้ฟังกัน แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ